ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับกับ Mitsubishi Triton โฉม Generation ที่ สอง นะครับ กับรถกระบะ สี่ ประตูตัวสูงแบบนี้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับนะ ก่อนหน้านี้เพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับใน YouTube นะให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ เราก็ นะตอนมีรถนะฮะ ลูกค้าไม่ได้ทักนะครับ พอไม่มีรถลูกค้าทักมาใหญ่เลยนะเราก็พยายามหารถนะครับ นะกว่าจะได้นะไม่รู้ว่าได้รถกันไปได้ครบกันหรือยังนะครับนะอันนี้ก็เพิ่งมาใหม่นะฮะ นะเผื่อใครที่ยังมองหารถสวยๆอยู่นะครับนะกว่าจะเจอก็ ไม่ง่ายนะฮะนะอันนี้ก็เป็นรถสวยอีกคันหนึ่งนะครับ ที่คัดสรรมาจากเฮียเรานะฮะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเจ้าคันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ เป็นรุ่นอะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็บอกกันเลยแล้วกันละครับ กับต้นคลิปนะครับคันนี้นะเป็น Mitsubishi Triton นะครับ รุ่น สองจุดสี่ จี แอล เอส Plus นะครับ นะปี สองพันสิบแปด นะครับ นะกับราคานะครับปกติหน้าร้านนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับนะสำหรับลูกค้า เอฟ ซี ใน YouTube นะครับเอาไปเลยนะราคาพิเศษนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ดูสภาพรวมๆกันหน่อยดีกว่านะเป็นยังไงนะฮะ ด้านหน้านะครับกระชนหน้านะครับกระจังหน้านะครับแบบนี้นะครับสีออก โครเมียมหน่อยๆนะฮะอมออกเทาๆดำๆเขียวๆนะสำหรับตัว กระจังหน้านะครับ นะไฟด้านหน้านะครับมีหลอดโปรเจคเตอร์ดวงใหญ่นะครับแล้วก็ไฟ daylight ตรงนี้นะครับ นะไฟตัดหมอกกลมๆด้านล่างแบบนี้นะครับนะชายด้านล่างนะครับแบบนี้นะครับสำหรับในส่วนด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับโป่งซุ้มล้อนะสีเดียวกับตัวรถนะครับนะทำมาสวยเลยนะครับสภาพดีนะล้อเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ นะสีบอลแบบนี้นะฮะ ใส่ยางมิชลินนะครับ ขนาด สองหกห้า หกห้า เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ นะ อันนี้ยางปี ยี่สิบ นะครับรถปี สิบแปด นะโอเค นะกระจกข้างนะครับเป็นโครเมียมนะมี ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ด้านล่างนะครับชายบันไดล่างสวยงามเรียบร้อยนะครับมือจับเป็นโครเมียมนะครับมีปุ่ม keyless ให้นะฮะ แบบนี้นะครับสวยๆนะไฟด้านท้ายนะครับสติ๊กเกอร์ไททันพัทนะครับ นะไฟท้ายแบบนี้นะครับสวยๆนะ เพจชัดเจนนะครับมีเวกคลีนดีเซลนะครับ นะมือจับโครเมียมนะครับกล้องมองหลังนะครับตรงนี้เพจชัดเจนนะครับ ไฟท้ายสวยๆแบบนี้นะครับมีกันชนให้เรียบร้อยพร้อมกับหลังคาเคลลี่บอยนะครับ นะเดี๋ยวดูด้านในกันนะครับเป็นยังไง ตัวรถนะครับมากับกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ ระบบ Immobilizer นะครับ นะ อ่ะเปิดดูด้านในกันนะครับบานประตูสวยๆนะครับสภาพดีแบบนี้ นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับออปชั่นครบๆนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ หุ้มหนังนะครับนี่ออปชั่นนะครับทางด้านซ้ายนะครับทางด้านขวานะ cruise control ล็อกความเร็วนะครับ กดปุ่มสตาร์ทนะครับ ปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับไฟหน้าตั้งระดับได้นะครับสามระดับด้วยกันนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับสวยงามสภาพดีแบบนี้นะครับปรับ manual นะครับนะไมล์นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ นะหน้าจอแบบนี้นะครับจอสีนะฮะ นะชุดเครื่องปรับอากาศนะครับแอร์นะ ออโต้นะครับมีหน้าจอดิจิตอลนะครับแสดงผลนะครับ นี่นะตัวในส่วนของหน้าจอนะครับสวยๆนะ นะครับเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ นะเอกสารก็มีให้นะครบๆนะครับจากป้ายแดงนะครับ มีครบทุกเล่มเลยนะ โอเคนะครับหลังคาก็สะอาดๆนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ นะเบาะหลังก็สวยๆนะครับ กว้างนั่งสบายนะครับสำหรับในส่วนเบาะหลังนะมีไฟเพดานตรงกลางนะครับ ไฟด้านหน้านะแบบนี้นะครับที่บังแดด นะมีกระจกทางด้านซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับไปกันไวๆนะครับวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องนะครับ นะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับรถปี สองพันสิบแปด นะ นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับดีเซลนะ นี่นะครับคานนะสวยๆนะครับน็อตไม่ได้มีถอดแกะขยับนะครับเดิมๆโรงงานนะ นะครับคัดสรรมาให้สวยๆดีๆแบบนี้เลยนะครับจากเฮียเรานะฮะ นี่นะครับแผ่นกันความร้อนนะครับสวยสมบูรณ์นะฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับทุกอย่างเดิมหมดนะครับ นะฮะอันนี้ก็ ผ่านการตรวจสภาพรถมาแล้วนะครับจาก Google Inspection นะครับ นะมั่นใจได้ในคุณภาพนะครับ นะโอเคนะฮะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้ Mitsubishi Triton นะครับรุ่น สี่ จี แอล เอส Plus นะครับ นะเกียร์ออโต้นะครับรถปี สองพันสิบแปด นะไมล์ หนึ่งแสนต้นๆเท่านั้นนะครับกับราคาพิเศษนะเฉพาะลูกค้าใน YouTube นะครับเอาไปเลยนะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นประมาณ แปดถึงเก้าพัน เท่านั้นนะครับในเรทฟรีดาวน์นะ นะฮะก็เป็นรถรุ่นหนึ่งนะที่น่าใช้นะครับสำหรับไททันตัวสูงแบบนี้นะฮะ นะบอกเลยว่าปีไม่ลึกราคาไม่แรงนะฮะ ก็ใครที่สนใจนะครับโทรมานะฮะ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด สอง สอง สี่ สาม ห้า นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ